ขยับนั่งไปนะ
สวัสดีครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ทำคลิปงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟบ่อคุณโต้นะครับ ที่บางนา บ่อนี้ รถแบ็คโฮเข้าไม่ได้นะครับ ช่องทางค่อนข้างแคบนะครับ เป็นอาคาร2ชั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเดินแล้วด้านหน้ามี terrace มีอะไรอีกนะครับ ต้องใช้แรงงานของคนในการขุดแทนแบ็คโฮนะครับ ขุดดินก็ใช้เวลาประมาณ 6-7 วันครับ อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่คือตัวบ้านอาคารจะไม่ช้ำนะครับอันนี้ก็คือลดความ ช้ำของตัวสถานที่ที่จะทำการสร้างบ่อนะครับ ก็ เลือกความเหมาะสมที่ใช้แต่ละสถานที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บ่อนี้เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเติมน้ำที่ระดับความลึกน้ำ1.50 เมตรนะครับ ความยาวบ่อประมาณ7 เมตรนะครับ ด้านกว้างก็ถูกบังคับโดยพื้นที่นะครับ อยู่ได้ไม่ถึง3 เมตรนะครับ ด้านกว้าง RAYONG KOI ครับขอบคุณครับ